การขันแล้วนะครับเอาละครับจระเข้ขบเล่นลูกก่อนนะครับเอาละครับมาดูจระเข้ขบกับ40ไร่ครับตอนนี้จระเข้ขบมาแล้วครับเกาะล่างเอาละครับ40ไร่40ไร่ยังไงกรรมการว่ายังไงครับเรามีกรรมการอยู่นะไม่ต้องซีเรียสนะครับสำหรับกองเชียร์นะครับเชียร์ให้แบบมีความสุขเชียร์ให้สนุกก็เชียร์แบบสบายๆครับเอาละครับเรามาดูกองมาดู เอาละครับพี่ครับ40ไร่ครับ40ไร่เอาละครับจะเล่นฟรีคิกหรือยังไงครับสามเหลี่ยมหรือเปล่าตัดจังหวะเดียวติดโอ้โหติดกองหลังของทีม จระเข้ขบออกหลังไกลครับเป็นลูกเตะมุมตรงด้านขวาของทีม40ไร่จะเล่นเร็วหรือเปล่าครับ40ไร่ยังไงทัดจังหวะเดียวติดออกข้างไปอีกแล้วครับโอ้โหเอาละครับวันนี้กรรมการบอกให้ถอยไปหน่อยครับมาดู40ไร่ครับผลกองเชียร์มาเพียบเลยทีเดียวนะครับวันนี้เพื่ออยากให้ทีมของเราเป็นตัวแทนของเขตประเวศครับเป็นลูกเตะจากเส้นประตูขึ้นมาครับของทีมจระเข้ขบนะครับเอาละครับจระเข้ขบกับ40ไร่เล่นกลับไปเอาละครับลูกนี้ออกข้างไปครับจระเข้ขบเล่นลูกขึ้นมานะครับต้องเล่นล้ำเส้นครับยังไงครับดึงกลับมาไม่ได้ครับติดยังไงครับไปแล้วครับ ดึงกลับหลังไปก่อนครับสำหรับจระเข้ขบนะครับว่ายังไงครับ40ไร่40ไร่แล้วยังไง40ไร่เอาละครับไม่มีอะไรครับผู้รักษาประตูอ๋อผู้รักษาประตูยังอยู่ไปแล้ว40ไร่ไม่ได้ครับส่งให้เพื่อนเอาละครับเกมคู่นี้มันค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีปล่อยให้กับผู้รักษาประตูของทีม40ไร่นะครับ40ไร่เสมอยิงโทษเลยนะครับเสมอยิงโทษไปแล้วครับ40ไร่ไม่ได้ครับติดเคขบเคขบจ่ายไปเคขบจ่ายกลับมาติด40ไร่40ไร่เรียกไป40ไร่ไปแล้ว40ไร่40ไร่ยังไง 40ไร่ทำไป1-0เอาขอดูเบอร์ด้วยเบอร์ด้วยหันหลังเสื้อด้วย หันหลังเสื้อด้วยใครยิงครับ เบอร์10ครับเบอร์10โอ้โห เอาแล้ว มาแล้วครับ ขอบคุณกองเชียร์ครับ ขอบคุณกองเชียร์เป็นอย่างสูงทีเดียวครับ ดูจังหวะหน่อยผมพูดไม่ได้เลย เอาละครับมาดูครับ มี40ไร่ไปแล้วครับ40ไร่ไปคนเดียวไม่ได้มาแล้วครับจระเข้ขบเกาะล่างเกาะล่างเกาะล่างยังไงยังไงเกาะล่างไปได้ครับเกาะล่างยังล็อกอยู่40ไร่เคลียร์ออกข้างไปก่อนเอาละครับมาดูการแก้เกมของ40เกาะจระเข้ขบเกาะล่างโยนจะมาทันจังหวะเดียวไม่เข้าหูลูกนี้ระวังนะครับ40ไร่ต้องระวังให้ดีครับมันพลาดไม่ได้ทั้งสองทีมเลยครับเพราะฉะนั้นยังไงครับขึ้นกลับมายังไงยังไงทันจังหวะเดียวไม่เข้าโอ้โหตอนนี้โดนกันหนักทีเดียวครับ40ไร่ไปแล้ว40ไร่ล็อกไม่ได้ครับว่าลูกนี้ออกข้างไปก่อนครับโอ้โห ลูกนี้มันน่าดูทีเดียวนะครับ40ไร่กับจระเข้ขบเกาะล่างครับรุ่น12ขวบนะครับก็ส่งกันหลายชุมชนครับก็ตกรอบกันไปหมดเอาละครับไปแล้วเกาะล่างเกาะล่างไม่ได้ยังไงยังไงเกาะล่างไม่ได้เกขบมาแล้ว40ไร่ไปต่อให้ตัดมาแล้ว โอ้โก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 เอาแล้วครับสกอร์1-1ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้เอาแล้วครับเล่นต่อไปครับผมบอกแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ฟุตซอลลูกกลมๆครับมันไม่แน่นอนครับลูกนี้จะได้เล่นลูกขึ้นไปครับของทีม โอ้โหนี่รู้สึกโค้ชแน่นไปหมดเลยครับโค้ชของทั้งสองทีมแน่นไปหมดเลยครับ ไม่ทันครับไม่ทันครับว่าลูก12 ขวบนะครับ12 ขวบ เอาแล้วครับยังไงครับตรงนี้เล่นกลับมา เอาแล้วครับ40 ไร่ซัดจังหวะเดียวไม่มีอะไรครับลูกนี้ก็ออกข้างไปครับเป็นการเตะเส้นข้างเข้ามาครับเราต้องการทีมเดียวครับเพื่อชนะแล้วก็รุ่น12 ขวบเป็นตัวแทนของเขตประเวศครับเราจะไปแข่งกันในโซนต่อไปครับดังนั้นวันนี้เราจะดูเพชรเม็ดงามของแต่ละทีมยังไงครับยังไงโอ้โหลูกนี้ระวังด้วยครับระวังด้วย นี่เป็นคู่สุดท้ายครับของการแข่งขันเอาแล้วครับ40 ไร่40 ไร่โยนไปจิ้มไปไปแล้ว40 ไร่40 ไร่ซัดจังหวะเดียว40 ไร่ไม่ได้ครับโอ้โหไม่มีจังหวะเอาครับเล่นเร็วเลยครับเอา40 ไร่ยังได้ลูกอยู่ 3-1 4-1ยังไงยังไง40 ไร่ยังไงยังไงยังไงโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้40 ไร่เริ่มบุกหนักขึ้นแล้วนะครับต้องเอาคืนให้ได้ครับสกอร์ 1-1 อยู่นะครับเอาแล้วครับมาดูการเล่นของ40 ไร่แล้วว่าจะเอาคืนหรือเปล่าสกอร์ตอนนี้ออกไหนก็ได้ครับทั้งสองทีมครับออกไหนก็ได้โยนกลับมาให้กับปีกขวาปีกขวายังไม่จ่ายล็อกกลับไปหนึ่งที่ติดไปได้ครับซัดจังหวะเดียวไม่เข้าครับโอ้โห เอาละครับเริ่มสนุกแล้วครับผัดกันลุกผัดกันรับครับออกใครก็ได้ครับทั้งสองทีมออกใครก็ได้ครับออกใครก็ได้ครับที่เป็นตัวแทนของเขตประเวศครับในรุ่น12 ปีเอาละครับยังไงครับไรใต้เตะผู้ชมครับ ยังไงเอ้ยลูกนี้น่าเสียดายทีเดียวครับขอเวลานอกเลยครับทีมของ40 ไร่ขอเวลานอกครับ40 ไร่ขอเวลานอกเลยนะครับโอ้โหต้องลงไปแก้เกมกันก่อนนะครับสำหรับทั้งสองทีมครับต้องไป ครับมาดู14 ไร่เล่นลูกสองไม่ลูกนี้ไม่ได้ครับ เอาละครับตอนนี้ยังไงครับทีมเกาะแล้วเคคบเกาะล่างเอาละครับเกาะล่างกับ40 ไร่กรรมการบอกเกาะล่างได้เล่นลูก ได้เล่นลูกขึ้นไปครับเกาะล่างดึงกลับมาโยนกลับเป็นลูกผิดกติกาครับเป็นเตะนอกเส้น ลูกนี้มาผิดพลาดไปนิดเดียวครับแต่เล่นขึ้นมาสำหรับ40 ไร่ครับ40 ไร่ครับสกอร์นั้น1-1ครับออกใครก็ได้ครับสำหรับทั้งสองทีมไปแล้วครับ40 ไร่40 ไร่40 ไร่ยังไง40 ไร่40 ไร่มาไม่ทันครับล็อกไปหนึ่งทีครับ40 ไร่จิ้มมาลูกนี้ไม่ได้ครับออกข้างไปก่อนครับโอ้โหผู้รักษาประตูนั้นมาไวทีเดียวครับเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วครับว่ายังไงครับยังไงกรรมการบอกให้ถอยไปนะครับให้ถอยไปอีกครับให้ถอยไปนะครับถ้าไม่ถอยเดี๋ยวมีรางวัลให้นะครับ ถ้าไม่ถอยเดี๋ยวมีรางวัลให้เอาละครับยังไงครับถอยไปครับเอาละครับโอ้โหกรรมการของเราค่อนข้างจะเฮี้ยนพอสมควรนะครับยังไงยังไงจะไม่ได้ครับโอ้โหเอาละครับเกาะล่างเตะออกไปเลยครับจะได้เตะเข้าไปของ40ไร่นะครับเอาละครับมันยังไงมันยังไงกันครับลูกนี้ง่ายๆทัดจังหวะเดียวยังไงครับทัดจังหวะเดียวยังไม่ได้ครับไปแล้วไปแล้วครับจระเข้ขบไปแล้วครับลูกนี้กรรมการบอกเป็นลูกฟาวครับโอ้โหจับไม้จับมือขอโทษขอโพยกันด้วยนะครับนักกีฬาต้องให้อภัยซึ่งกันและกันครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่ต้องเข้ามาครับกรรมการดูอยู่นะครับกรรมการเห็นทั้งหมดนะครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับเป็นลูกเตะฟาวนะครับของทีมจระเข้ขบเกาะล่างครับจะได้ลูกฟรีคิกเข้าไปนะครับ เราไม่ต้องตกใจนะครับกองเชียร์ไม่ต้องตกใจเพราะเรามีกรรมการถึง3ท่านด้วยกันนะครับที่คอยดูแลการแข่งขันในวันนี้นะครับ และกรรมการของเราไม่ธรรมดาครับเพิ่งตัดสินเมื่อคืนนี้นะครับกาตาร์กับจอร์แดนแล้วก็บินมานี่เลยครับ เอาละครับมาดูเกาะล่างครับเคขบเกาะล่างรุ่น12ขวบซัดจังหวะเดียวไม่ได้ครับไม่มีอะไรครับว่าไงครับ14ไร่ยังไงซัดจังหวะเดียวอุ้ยไม่ถึงครับโอ้โหลูกนี้เกือบไปเอาครับนี่เป็นการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครึ่งเวลาแรกของทั้งสองทีมนะครับมาดูกันครับว่าจะยังไงครับยังไงครับยังไงครับมาเบอร์7มันพิ้วทีเดียวครับ17ไปได้ครับยังไงโอ้โหตัวไอตัวมันแล้วครับตัวนี้ออกใครก็ได้ครับแม่ลูกพิ้วไม่ต้องพูดถึงเลยครับต้องยกให้ทั้งสองทีมเลยเอาละครับโอ้โห มาได้ยังไงครับลูกนี้ปล่อยออกข้างไปเอาแล้วครับมาครับ40ไร่40ไร่จะเล่นเข้าไปจะเล่นเลยหรือเปล่า ยังไม่เล่นครับยังไม่เล่น เอาละครับนักกีฬา40ไร่เอาละครับตอนนี้โค้ชต่างคนต่างมองกันไม่ได้ครับลูกนี้เป็นลูกเตะมุมตรงด้านขวาเข้ามาแล้วของ40ไร่นะครับ โอ้โหในเกมดุเดือดทีเดียวครับสกอร์ 1-1 ครับว่าในครึ่งเวลาแรกเป็นคู่จริงที่สมศักดิ์ศรีเป็นคู่จริงที่สมศักดิ์ศรีทีเดียวนะครับสำหรับ14ไร่ยังไงยังไงไม่เข้าทันไม่ได้ครับโอ้โห ลูกนี้ชนเหลี่ยมในครับแม่ ชนเหลี่ยมนอกออกไปครับสำหรับ40ไร่เรามาดูกันต่อนะครับในการเตะมุมเตะด้านขวานะครับสำหรับ40ไร่กรรมการให้สัญญาณครับเรามาดูกันครับเมื่อสักครู่นี้เกือบไปแล้วครับแม่ชนเสาเหลี่ยมนอกแล้วก็สกัดออกหลังไปก่อนนะครับสำหรับทีม เกาะล่างนะครับมาดู40ไร่40ไร่ครับยังไงซัดจังหวะเดียวติดไม่ได้ครับลูกนี้ยังไงครับดึงไม่อยู่ซัดจังหวะเดียวมาให้กับเกาะล่างเกาะล่างเบอร์9ดึงกลับหลังเข้าไปยังไงยังไงไม่ได้ตอนนี้ยังคุกคิกกันอยู่เตะออกข้างไปก่อนครับฟุตบอลครับฟุตบอล ฟุตบอลใบใหม่เลยครับฟุตบอลใบใหม่เลย สีน้ำเงินเล่นครับสีน้ำเงินเล่นครับ40ไร่ครับจะเล่นครับจับไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเอาละครับ40ไร่จะยังไงครับจะวางแผนยังไงครับ ต้องให้ได้เปรียบต้องให้ได้เปรียบเล่นง่ายๆครับเล่นง่ายๆเล่นง่ายๆครับไปแล้วครับ40ไร่ยังไงตัดจังหวะเดียวยังไงโอ้โหไม่เข้าเอาละครับตอนนี้40ไร่บุกหนักทีเดียวหวังจะเอาประตูก่อนครับให้ขึ้นแท่นนำไปก่อนตอนนี้สกอร์ยัง1-1อยู่นะครับโอ้โห เอาละครับยังไงตัดจังหวะเดียวไม่เข้าโอ้โหเกือบไปเอาครับเป็นลูกตั้งเตะจาก ลูกขึ้นมาครับ เอาละครับ40ไร่จะได้ลูก ขอเวลานอกครับทีมของจระเข้ขบเกาะล่างครับเอาละครับสำหรับ14ไร่นะครับแล้วก็โอ้โหลูกก็ เกาะล่างนะครับเกาะล่างนะครับเข้ขบเกาะล่างครับกับ40ไร่นะครับสกอร์ยัง 1-1อยู่นะครับเอาละครับไปแล้วครับก็40ไร่40ไร่40ไร่ยังไม่ได้ครับว่าวิ่งพลิ้วกลับไปกลับมาโอ้โหลูกนี้ไม่ได้ครับลูกนี้ไม่ได้ครับเป็นลูกเตะจากเส้นข้างเข้าไปครับของ จระเข้ขบเกาะล่างโยนยาวไปเลยครับลูกนี้ฟาวล์นะครับเตะออกนอกเส้นนะครับมันต้องอยู่บนเส้นนะครับต้องอยู่บนเส้นนะครับเวลาต้องวางให้ระเบียบด้วยนะครับต้องวางให้ได้ระเบียบด้วย14 10ไร่โอ้โหลูกนี้ แต่ยังไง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 โอ้ไม่เข้า กรรมการไม่เป่าเล่นต่อไปนะครับกรรมการไม่เป่าเล่นต่อไปเลยนะครับโอ้โหกรรมการดูอยู่นะครับว่าเล่นบอลหรือเล่นอะไรลูกนี้โยนยาวกลับมาอ้าว หมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลข7ครับหมายเลข7โอ้โห เอาละครับสกอร์ หมายเลข17นะครับหมายเลข17นะครับว่าเอาละครับเขาเห็นผลครับการแก้เกมของทีม40ไร่เอาละครับตอนนี้ยังไงครับจะโดนหยุดแต่หยุดหรือเปล่าครับหรือจะได้เพิ่มหรือจะโดนตามตีเสมอครับตอนนี้40ไร่ ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว เอาละครับมาดูเล่นง่ายๆครับว่า40ไร่ยังไม่จ่ายกับใครครับยังไงครับโยนยาวไปทางด้านปีกซ้ายอย่างนี้ไม่มีอะไรครับเจอมาแล้วครับมาแล้วยังไงยังไงยังไงไม่เข้าโอ้โห เกือบไป เกือบไปครับเกือบไปครับว่าวันนี้รู้สึกเด็กๆมันจะมีความสุขนะว่ารุ่น12 ขวบนี่รู้สึกจะมีความสุขนะได้แสดงออกนะครับได้กล้าแสดงออกนะครับนี่เป็นครึ่งแรกของคู่ชิงชนะเลิศนะครับในรุ่น12 ขวบเอาครับเล่นง่ายๆครับเล่นง่ายๆมานี่นะครับตอนนี้เอาละครับยังไงปล่อยออกหรือเปล่าครับปล่อยออกข้างดีกว่าครับ ไปแล้วครับยังไงยังไงยังไงครับจังหวะเดียวไม่ได้ครับติดของ40ไร่10ไร่ดึงกลับมา40ไร่จ่ายมาแล้วไปไปแล้วครับ40ไร่ไปแล้ว40ไร่40ไร่โอ้โหไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับต้องการให้เล่นต่อไปเอาละครับดูครับดูยังไงเอาโหตอนนี้40ไร่บุกหนักทีเดียวแม่เกือบไปครับจิ้มลูกที่ยาวเกินไปนิดเดียวโอ้โหตอนนี้ดึงกลับมาซัดไม่ซัดหลอกจิ้มไม่ได้มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วยิงซัดไปไม่ได้ครับโอ้โห เอาละครับสกอร์ตอนนี้ 2-1 ครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาแล้วครับสำหรับทั้งสองทีมเล่นง่ายๆครับ40ไร่40ไร่เล่นง่ายๆถึงกับไปโยนหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับสำหรับทั้งสองทีมแล้วโอ้โห โอ้โหสุดจะพูดเลยครับว่าความมันวันนี้ออกใครก็ได้นะออกใครก็ได้
แต่เอาตอนดีไม่เป็นไร บีมไม่เป็นไรบีมดีแล้วบีม
เอ๊ะ เอาครับมาดูกันต่อครึ่งหลังครับทั้งสองทีมแล้วมาครับ40ไร่ยังไงเบอร์15ยังไงเบอร์15ยังไม่ได้ติดไปแล้วก็เกาะล่างเกาะล่างจิ้มไปจิ้มมายาวไปนิดเดียวครับติดกองหลังของทีม14ไร่สกัดออกข้างไปแล้วมานี่เป็นการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังแล้วครับมาบอลครับมาไม่ได้โอ้ยเกือบไปเกือบไปโอ้โหดีว่าประตูไม่หลับครับดีว่าประตูไม่หลับ <laughs> ไม่ใช่หลุยดีอาร์ตครับมาเอาละครับมาดูที่40ไร่แต่ได้ลูกขึ้นไปครับดึงกลับหลังไปให้กับผู้รักษาประตูเอาละครับยังไงครับได้โยนยาวไปแล้วครับ40ไร่40ไร่โยนยาวมาเลี้ยวกลับมาข้างหน้าไป40ไร่ไม่ได้ครับลูกนี้ปล่อยออกหลังไปเริ่มเตะมุมด้านซ้ายเข้ามาครับสำหรับ40ไร่ เอาละครับ40ไร่ครับ40ไร่จะได้ลูกขึ้นมาครับ เอาละครับจะมาดูเกมกันต่อตัดจังหวะเดียวครับลูกนี้ออกหลังไปเอาละครับเกาะล่างจะเล่นเร็วเลยครับเกาะล่างจะเล่นเร็วเลยครับเป็นยังไง40ไร่จิ้ม40ไร่สวนขึ้นมายังไงไม่เข้าครับโอ้ยเกือบไปครับมาลูกนี้ข้ามโอกาสทองไปเลยครับ40ไร่ยังไงยังไงมาแล้วครับเกาะล่างเกาะล่างเกาะล่างโยนยาวไป40ไร่ไม่ถึงครับโอ้โหเอาละครับคู่นี้ ครับอย่าเข้ามาในสนามนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรตินะครับถอยหลังไปนิดนึงครับเอาละครับมาดูกันต่อนะครับในครึ่งเวลาหลังของทั้งสองทีมนะครับเราต้องการทีมเดียวนะครับเพื่อเป็นตัวแทนเขตประเวศในรุ่น12ขวบนะครับในรุ่น12ขวบนะครับเพราะ15ขวบเราได้แล้วนะครับเรามาดูครับ10 40ไร่40ไร่ยังไงครับจะเล่นโยนยาวไปเลยครับลูกนี้ไม่ถึงครับว่าลูกนี้แรงเกินไปครับเป็นการเล่นจากประตูขึ้นมานะครับของสำหรับทีม และบิ๊กไอจระเข้ขบเกาะล่างเกาะล่างวิ่งกลับไปส่งกลับมายังไงไม่ได้ครับว่าลูกนี้ดูออกหลังไปครับโอ้โหตอนนี้โค้ชนั่งกันไม่ติดเลยนะครับโค้ชนั่งกันไม่ติดเลยครับเอาละครับตอนนี้ดูกองเชียร์ไปแล้วครับ40ไร่ยังไงครับยังไง40ไร่ล็อกไป40ไร่ไม่ได้ครับมาติดไปยังไงไปไม่ทันอีกแล้วครับโอ้โหลูกนี้ออกข้างไปก่อนนะครับออกข้างไปก่อนครับ โยนยาวไปเลยครับตรงนี้เอาแล้วครับยังไงยังไงยังไปตามจังหวะเดียวไม่ได้ครับโอ้โห เอาแล้วครับมาโอกาสทองไปอีกแล้วครับมาเบอร์10ครับเบอร์10เบอร์10ครับ กรรมการบอกฟาวล์ครับเป็นลูกฟาวล์ครับโอ้โห เป็นลูกฟาวล์ครับเป็นลูกฟาวล์ครับ ไม่เป็นไรครับจับไม้จับมือกันนะครับขอโทษขอโพยกันนะครับ เอาบอลมาครับบอลมาให้กรรมการนะครับแล้วก็เรียกมาคุยนะครับเรียกมาคุย เอาละครับมาดูการแก้เกมของเกาะล่างครับเกาะล่างครับเกาะล่างของยังไงครับเกาะล่างไม่รอดเอาละครับ40ไร่40ไร่เอายังไงคุกคิกกันอยู่นะครับมาเกาะล่างก็ได้ลูกขึ้นไปนะครับเกาะล่างเอายังไงครับเกาะล่างเกาะล่างดึงกลับมาให้กับหมายเลข10 10ยังไง10พัดจังหวะเดียวไปติดกองหลังของทีมเกาะ10 40ไร่ได้ลูกขึ้นไปแล้วเกาะล่างเกาะล่างตั้งลูกเล่นเร็วเลยครับโยนกลับมายังไงยังไงยังไงเข้าไปโอ้ยเกือบไปเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเล่นหวาดเสียวอยู่เรื่อยนะครับ40ไร่โยนยาวไปเลยไปแล้วครับ40ไร่40ไร่ยังไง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 40ไร่ยังไงยังไงไม่เข้าเลยลูกนี้เกิดอะไรขึ้น40ไร่ยังไงครับโอ้โห ลูกนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับ40ไร่ โยนยาวไปไม่ได้ครับกรรมการบอกเป็นลูกฟาวล์นะครับเป็นลูกฟาวล์ครับ เอาละครับเกมค่อนข้างจะสนุกแล้วครับ40 ไร่ต้องป้องกันตัวให้ดีครับตอนนี้ เกาะล่างก็ไม่ยอมแล้วเกาะล่างก็ไม่ยอมเอาครับ40 ไร่จะได้หรือเปล่าครับพัดจังหวะเดียวกลับมายังไงยังไง ไปแล้วไปแล้วเกาะล่างเกาะล่างเกาะล่างยังไงเกาะล่างไม่เข้าครับโอ้ย เกือบไปโอ้โห ลูกนี้โอ้โหเอาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ของสองทีมครับลูกนี้ได้เตะเข้าไปครับ40 ไร่ครับ40 ไร่ได้ลูกขึ้นไป
พอดูหลังพอ
40 ไร่ยังไงตั้งยังไงเล่นง่ายๆดึงกลับหลังไปดีกว่ายังไม่จ่ายกับใครจ่ายมาจ่ายเข้าไปเอาลูกนี้ออกข้างไปครับตอนนี้
พอดูหลังดิจะรีบไปไหนอะ เน้นหลังอะพอไม่ต้องขึ้น
ตอนนี้ลุ้นกันทั้งสองทีมเลยนะครับตอนนี้ลุ้นกันทั้งสองทีมเลยนะครับเอาละครับใครจะคว้าแชมป์นะครับและเป็นตัวแทนเขตประเวศเอาละครับยังไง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 ไม่ได้โอ้โห อย่าจะล่าใจครับประตูของประตูเอาละครับยังไงยังไงปล่อยออกเข้าไปก่อนครับว่าเอาละครับยังไงวันนี้เรามาดูเกมกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะครับของทั้งสองทีม เอาแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับโอ้โหเอาครับจะเล่นง่ายๆจะเล่นง่ายๆไม่ได้ครับลูกนี้จะเตะเข้าไปของทีม40 ไร่ครับ
พอให้บีมเล่น
วันนี้ 40 ไร่มากันตั้งแต่เช้าเลยครับมาตั้งแต่เช้าครับเอามาข้าวมาแกงมาแกงกันที่นี่เลยครับ40 ไร่ยังไงอย่าหลุดครับว่าไม่เป็นไรครับลูกนี้โยนยาวไปเลยครับตอนนี้ไม่มีอะไรครับปล่อยออกหลังไปนะครับปล่อยออกหลังไปแน่นอนอยู่แล้วครับลูกนี้เอาละครับมาดูเวลาของท่านก็ใกล้จะหมดแล้วครับเหลืออีก8 รอบเอาละครับจะทำอะไรก็ทำเลยนะครับสำหรับทีมของเกาะล่างครับไปแล้วครับ40 ไร่40 ไร่ทำจังหวะเดียวยังไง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 โอ้ โอ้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  เบอร์17ครับยิงไปแล้วครับโอ้โหเบอร์17ครับ17 17ครับ17ขอเวลานอกนะครับสำหรับเกาะล่างนะครับ เอาครับส่งสัญญาณครับสกอร์ตามอยู่ 3-1 ครับยังไงผู้รักษาประตูจับลูกได้อยู่สำหรับ40 ไร่เล่นง่ายๆครับ40 ไร่กองหลังยังไม่จ่ายไงล็อกกลับมาจ่ายให้กับกองหน้ากองหน้าด้านซ้ายเบอร์10ล็อกกลับไปหนึ่งทียังไม่จ่ายดึงกลับหลังกลับไปสำหรับ40 ไร่40 ไร่ยังไม่จ่าย40 ไร่เลี้ยงกลับมาแล้วก็ล็อกมาด้านซ้ายไม่ทันครับตัวนี้จะได้เตะจากประตูขึ้นเตะข้างหลังเข้าไปครับสำหรับ40 ไร่40 ไร่ยังไง40 ไร่โยนยาวไปยังไง40 ไร่40 ไร่จิ้มวิ่งไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนไปไหนได้เอาครับตอนนี้ได้ออกไปก่อนเลยครับโอ้โห40ไร่ครับได้ออกไปก่อนเลยครับโอ้โหตอนนี้ โอ้โหวันนี้กองเชียร์ไปตามเนื้อผ้าเลยครับโอ้โห <coughs> ไม่ใช่ลำเอียงกองยังไง40ไร่หาว่าเราไม่ใช่ลำเอียงลูกนี้ยังไงมาแล้วครับ40ไร่40ไร่40ไร่โยนยาวมาให้กับกองหน้ากองหน้าทางด้านขวาล็อกเข้าไปหนึ่งทีไม่มีอะไรครับเป็นลูกออกกรรมการบอกสีส้มจะได้เล่นลูกขึ้นไปเล่นดึงกลับหลังมาให้กับเซนเตอร์เซนเตอร์ดึงกลับมาปีกซ้ายปีกซ้ายเราคุยที่เบอร์10เบอร์10พิวเบอร์10พิวจับจังหวะเดียวยังไงยังไงไม่ได้โอ้โหลูกนี้ไม่ทันครับว่าลูกออกข้างไปก่อนครับโอ้โหเอาละครับมาดูกันต่อลูกนี้โยนจากกลับไปยังไงไม่ได้ยังไงครับ40ไร่ไม่ได้ครับลูกนี้ออกข้างไปครับจะเตะจากเส้นข้างเข้ามาสำหรับทีมของ ไปแล้ว40ไร่ลบไปหนึ่งที่40ไร่ยังไงโยนกลับมาไม่ได้ครับติดเกาะล่าง40ไร่ยังได้ลูกอยู่เอาแล้วครับเกาะล่างเกาะไม่ทันครับ40ไร่มาอีกแล้วครับ40ไร่โอ้โหกรรมการว่ายังไงครับโอ้โหลูกนี้ถลายเลยครับขอโทษขอโพยกันครับนี่คือน้ำใจของนักกีฬาครับ ไม่ต้องตกใจครับเรามีกรรมการดูแลอยู่ครับเรามีกรรมการตัดสินอยู่ครับนักกีฬาทั้งสองทีมครับไม่ต้องซีเรียส เอาละครับจะยิงยาวหรือเปล่านะครับตอนนี้ตัดจังหวะเดียวไปเลยครับยังไงครับยังไง ยังไงยังไงยังไงไม่ได้ครับโอ้โหลูกนี้เกือบไป โอ้โหลูกนี้ลังกากลับหลังเลยนะครับ กรรมการว่ายังไงครับกรรมการบอกให้เล่นต่อไปครับฟังกรรมการคนเดียวครับไม่ต้องมีปัญหาครับฟังกรรมการคนเดียวครับมีกรรมการของเรามาตั้ง3ท่านเอาละครับยังไงครับ40ไร่40ไร่ยังไง40ไร่จิ้มไม่ได้ไปแล้วครับเกาะล่างเกาะล่างเกาะล่างไม่พ้นครับไปแล้ว40ไร่40ไร่ยังไงไปแล้วเกาะล่าง40ไร่โอ้โหลูกนี้กรรมการบอกฟาวแล้วครับว่ากรรมการบอกฟาวแล้วครับโอ้โหมันตีครับนักกีฬา นักกีฬาตอนนี้ปล่อยกันสุดๆเลยนะครับนักกีฬาปล่อยกันสุดๆเต็มพิกัดเลยนะครับไม่มีการเก็บอาวุธไว้เลยครับว่าใส่กันเต็มที่เลยครับใส่กันเต็มที่เลยครับ ใส่กันเต็มที่เลยนะครับใส่กันเต็มที่เอาละครับมาดูการฟรีคิกของนักกีฬาครับยังไงยังไงไม่เข้ามาแต่คุณเป็นกลับมาอีกแล้วครับ เอาละครับ มาครับมาดูนะครับตะกร้อนะครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศรุ่น12 ขวบนะครับจะคัดเป็นตัวแทนเขตประเวศครับยิงยาวเลยครับไม่ทันครับตรงนี้ไม่ทันครับตรงนี้ออกหลังไปครับจะเป็นเตะจากเส้นประตูจากเส้นข้างเข้ามาครับออกเป็นลูกออกจากเส้นข้างนะครับของทีม40ไร่จะได้ลูกขึ้นมาเล่นแล้วครับให้กับกองหลังโยนยาวมาแล้วครับติดกองหลังของทีม เกาะล่างนะครับก็ออกหลังไปนะครับจะเล่นจากประตูขึ้นมานะครับสำหรับทั้งสองทีมนะครับเป็นครึ่งหลังของทั้งสองทีมแล้วนะครับรุ่น12 ปีนะครับเรามาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นตัวแทนของเขตประเวศนะครับในรุ่น
อีก 3 นาทีครับ
12 ปีระหว่างชุมชนนะครับชุมชน 40 ไร่กับชุมชนนะครับชุมชนเกาะล่างเข้ขบนะครับเอาครับมาดูเวลาก็ไม่เหลือไม่เยอะมากมายแล้วตอนนี้40เกาะกลางต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะไม่มีอะไรครับก็ออกหลังไปนะครับไปยืนขอเวลานอกครับทีมของโยนขอเวลานอกครับทีมของ 40 ไร่ขอเวลานอกครับ40 ไร่ขอเวลานอกครับ
เออได้15ไปดอก
ดูครับ40 ไร่นะครับกับทีมของจระเข้ขบเกาะล่างนะครับหมายดำเนินมาในใกล้ครึ่งเวลาหลังแล้วครับไปแล้วยังไงยังไง40 ไร่โอ้โหไม่ถึงครับตอนนี้ว่าไงกรรมการบอกไม่มีอะไรครับเป็นลูกเตะจากประตูเล่นจากประตูขึ้นมานะครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับกองเชียร์ไม่มีอะไรครับเราต้องดูกรรมการครับกรรมการเขามีผู้กำกับดูอยู่นะครับ ไม่เข้าครับ เอาครับกรรมการบอกให้เล่นต่อกองเชียร์ก็คือกองเชียร์ครับไม่มีอะไรครับกรรมการให้เล่นต่อก็กรรมการครับเรามีกรรมการผู้ตัดสินครับเราอย่าไปซีเรียสกับการแข่งขันครับเพราะเรามีกรรมการดูแลอยู่ตั้ง3ท่านนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรครับ โยนกลับไปเอาครับ40 ไร่ยังไงไปถึงไม่มีอะไรครับลูกนี้ก็ออกหลังไปครับจะเตะจากเส้นประตูขึ้นมานะครับ เบี่ยงยาวไปเลยครับลูกนี้ยังไงครับออกหลังไปนะครับไม่มีอะไรครับจะเตะจากเส้นข้างเข้ามาครับ40 ไร่ ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วแม่ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไปแล้วไปแล้วโอ้โหไม่ทันครับไอ้ตัวเล็ก เอาละครับ40 ไร่ยังได้ลุกขึ้นมาครับโยนยาวไปเลยครับไม่ถึงครับลูกนี้ออกหลังไปครับ ตอนนี้ก็เป็นการแข่งขันในคู่12 ขวบนะครับคู่ชิงชนะเลิศครับหาตัวแทนเขตประเวศครับหาตัวแทนเขตประเวศครับเอาละครับยังไงครับยังไงครับมองหาใครไม่เจอเลยเอาครับยังไงครับไม่ ได้ครับยังไงยังไงไม่ได้ครับหมดเวลาการแข่งขันครับหมดเวลาการแข่งขันครับก็ขอเรียนเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมครับลงสู่สนามเลยครับลงสู่สนามเลยครับนักกีฬาครับ เรียนเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับทำความเคารพผู้ตัดสินนะครับแล้วก็จับไม้จับมือขอโทษขอโพยกันขอบคุณกองเชียร์นะครับขอบคุณกองเชียร์ของ40ไร่นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงทีเดียวครับที่มาสร้างสีสันให้กับเรานะครับโอกาสหน้าเราจะเชิญท่านมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ ขอบคุณครับวันนี้ผลการแข่งขันครับ รุ่น 12 ขวบนะครับตัวแทนของเขตประเวศนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมชุมชน 40 ไร่ด้วยครับ วันนี้ทำผลงานนะครับชนะไป3-1ครับและก็ขอบคุณนะครับจระเข้ขบเกาะล่างครับได้รองชนะเลิศไปนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับทั้งสองทีมครับและขอขอบคุณนะครับกองเชียร์ทั้งสองทีมครับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะตัดเสียงไปทางพิธีกรทางสนามนะครับเพื่อดำเนินรายการต่อไปนะครับก็ขอบคุณขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราได้ตัวแทนของเขตประเวศนะครับรุ่น 12 ขวบนะครับก็เป็นชุมชน 40 ไร่นะครับซึ่ง และก็รุ่น 15 ปีนะครับได้แก่ทีมของชุมชนคลองประเวศฝั่งเหนือนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมด้วยนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับอย่าเพิ่ง